นางงามมาถึงร้านครัวไทยนะคะ นางงามก็จะกินของหวานแบบไทยๆนะคะท่านผู้ชม ค่อยชิมดูพี่น้องจ๋ามันมีความอร่อยมากเลยนะมันมีความแบบว่า คุณพี่ทำอะไรคะ
เก็บค่ะของแซ่บของนัว
เดือดทั้งหลังเจ้าคุณนะ
มันแก่ได้หล่ะมันบ่แซ่บ
บอก
อาหารน้องเกิด
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับคุณพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามากินอะไรกันคะ
<laughs> ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งพี่น้องที่ร้านครัวไทยนะคะ
ฝาดอาหารฝรั่งเลยมันบ่
มัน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 จะได้เกาะ
มันบ่แล้ว
มันบ่แล้ว
อืม
มันอยากกินพี่น้องนี่
ค่ะก็มาตำบักหุ่งกับปลาแดก
โชว์นิดหนึ่งค่ะมีผักอะไรบ้าง
เก็บยอดกฐิน
กระถินข้างทางนะคะแบบว่ามีความ
อืม
มีความเลิศมาก เนาะกินอาหารฝรั่งมาเป็นอาหารที่แบบว่าอะไรนะ อาหารมันก็อาหารฝรั่งกับฝรั่งอะเนาะมันก็แซ่บ
เอาเมนูใหญ่บ่เมนูร้านขี้แข้ว
พี่น้องจะเบิ่ง นี่จ้ะ
อืม
เอาเลยเอเอื่อยเอา
เอาได้ห่วยจวดมัน
ตัก มือโหลดเอาจัดมือโหลดเจ้าเอา
หวยหวยมืดแล้วห่วยล่างอยู่เด้อ ยอดปักตุมแขก
ล้างมาแล้ว บักตูมแขกนะคะโชว์ค่ะใกล้ๆค่ะ
ยอดงามๆเลยค่ะ
บักตูมแขกเก็บเก็บที่ไหนคะ
ไอ้แค่ข้างๆกันกับต้นมะกะลีนี่แหละ
เมื่อกี้
<laughs> แรงหากินเท่าใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ
แหล่งหากินของพวกเรานะคะ
อ่า นะคะ กินกับลาบค่ะแซ่บอืม
กินกับลาบนะคะ ในยอดกระยอดกระถินไม่ใช่คะคุณพี่ขา
โอ้ยอดกระถินน่ากินกับหอยนางรมเนาะอืม
ใช่ไหมกินกับหอยนางรมนะคง
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันต่อไปเราจะไปเอาอามารุมนะคะบอกอีหุม
ผักอีหุ่มก็มีนะคะ
ค่ะ
เออ
เยียดวิเอ
นางรู้อีกนางรู้อีกนางงามรู้อีกนะคะ
อ นางงานเจอมะม่วงข้าวเหนียวเข้าไป
อยู่เลย
ค่ะ
พี่น้องมาเด้อ
อาทิตย์นี้เขาก็จะอยู่น้ำกันนั่นแหละเนาะ บัดจะถิ่มจะป้าถิ่มก็
มาเด้อพี่น้อง อยู่สเปนนี่มีกินเหมือนที่เมืองไทยเลย
อืม
เอาเลยคุณพี่
มือเด้อบัดถือกันเนาะ
เมื่อโหลด มาถือ
พ่อแม่เขาพากินมือก็กินมือนี่แหละล่ะเขาไปอยู่เมืองนอกเขาก็เอามือนี่แหละบ่เป็นหยังดอก
อืม คือสิได้อันหยังก็ จะเบิ่งเห็นบ่
อืม
ไม่อยากเชื่อเนาะข่อยมาเห็นครั้งแรกข่อยจะข่อยไม่เชื่อสายตาตัวเองว่ามันมีบักกะถินให้เก็บ
นี่
ยอดมันก็มี
อันคันแก่กว่านี้ก็น้อยกำลังดีแต่ว่าแค่นี้ก็กำลังดีละ
ก็ก็โอเคแล้ว อันนี้ก็โอเคแล้วค่ะ เนาะ กินในร้านนะคะไม่กลัวแบบว่า เขากินกับส้มตำได้ไหมเนี่ย
อร่อย
มันจะออกส้มๆเนาะ
อืม
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าไม่เป็นไรค่ะจวดไปค่ะ
เริ่มเข้ามาแล้วลูกค้าเริ่มเข้ามารีบกินก่อนคุณพี่เขา
อย่านะคะ ลูกค้าที่นี่ เขาไม่รังเกียจนะคะเขาก็กินนะคะลูกค้าบางคนเขาก็กินปลาร้า
เนาะ
เดี๋ยวนี้ปลาร้าไม่ใช่สิ่ง น่ารังเกียจแล้วเป็นปลาร้าอื้อหือใครได้กินปลาร้านี่สุดยอด
เขาก็มีเขาก็มีปลาร้าเหมือนกันแต่เขาเรียกคนละอย่าง
ใช่ที่สวีเดนก็ที่ว่าเหม็นๆเนาะ
อืม
อืม เขาบ่เหม็นดอกอยู่นี่เขาบ่ว่ากันดอก
ที่สวีเดนเหม็นมากปลาร้าที่มันอยู่ใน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  ใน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 แคนน่ะ ในอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะว่าเขาว่าว่าของเขาเหม็นแต่ตอนสวีเป็นดราม่าอีก
อืม นะ
อืม
ก็เรียกคนละอย่างกันแค่นั้นเอง
อืมคนละอย่างกัน
อันนั้นกินกันนี่อร่อย มันออกเปรี้ยวๆส้มๆมะตูมแขกพี่น้อง
เปรี้ยวๆสมๆอืม
ขออนุญาตใส่มือด้วย
ใส่มือลงอ่ะอืม ธรรมชาติ อืม กิน พ่อแม่เขาก็พาใส่มือดอกจกข้าวเหนียวก็ได้นั่นล่ะเนาะ
อืม
บ่ได้ว่าดอก ท่านผู้ชมมันก็คือสิบ่ว่าดอก ขอจานเนี่ย
แซ่บ
แซ่บตัวไปกินอาหารไปกินสเต็กไปกินซีนมาว่าหั่นใจสิขาด
อืม ถ้ามันได้ด้วยกันคงจะดีมากเลย
มันก็อืม
มันจะถึงมากเลย
จั่งใดคะมันก็สู้อาหาร
หาบ้านเราไม่ได้หรอก
ใช่ค่ะ เรากินก็คือเราต้องต้องกินเราต้องอยู่ด้วยการกิน
ขณะเรากินเรายังเอาบักพริกไปไปไปแจ่วเลยเนาะ <laughs> มาเด้อเด็กๆดื่นๆไปได้พัฒนารับเดี๋ยวนอน
อืม อร่อยไหม
อืม
น้ำอร่อยว่าทำอะไร
อร่อยวะจัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่านางงามได้กินอะไรกันนะครับท่านผู้ชม
หมดแล้ว <chuckles>
นางงามมาถึงร้านครัวไทยนะคะ นางงามก็จะกินของหวานแบบไทยๆนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ คุณพี่ขอขอเมนูหน่อย
เอาตกอ่ะ
ค่อยชิมดูพี่น้องจ๋ามันมีความอร่อยมากเลยนะมันมีความแบบว่าไม่ได้ยอนะ คือมันมันแบบว่าขออนุญาตนะครับ ได้เลยค่ะจัดมาเลยคุณพี่ เนี่ย มีความแบบว่า อโรมาหวานหวาน หอมหอม เหมือนหอมนมแมวไงไม่รู้ แต่แสบเนาะ อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอร่อยมาก